สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มหนึ่งจะมาทำการทดลองการปฏิบัติการการไหลในท่อครับ
อุปกรณ์ในการทดลองชุดปฏิบัติการการไหลในท่อนะครับ ก็จะมีท่อ PVC ขนาด1/2 หุน 1 เส้นนะครับ สายยาง 5 เมตรจำนวน 1 เส้น สายยางยาว 2 เมตรจำนวน 1 เส้น สายยางเล็กจำนวน 4 เส้น มีเข็มขัดรัดสายยางจำนวน 1 อัน ข้อ งอจำนวน 1 ตัว หางปลาไหลสำหรับต่อสายยางนะครับ 2 ตัว แล้วก็ที่เปิดปิดวาล์วจำนวน 1 ตัว ไม้บรรทัดเหล็ก 1 อันนะครับ แล้วก็จะมีถังน้ำขนาด 11 ลิตร 1 ถังครับผม
ครับวิธีการทดลองนะครับ เริ่มแรกทำการเปิดน้ำเข้าไปในท่อเพื่อไล่อากาศที่อยู่ภายในครับ เมื่ออากาศไหลออกหมดแล้ว เริ่มทำการวัดความสูงของระดับน้ำ ของจุดที่ 1 2 3 และ 4 ครับ จากนั้นบันทึกผล ครับต่อไปนะครับจะทำการวัดความสูงของระดับน้ำโดยใช้เส้นที่ 1 เป็นเส้นหลัก โดยนำเส้นที่ 1 มาเทียบกับจุดที่ 2 จุดที่ 3 และจุดที่ 4 ครับ ครับต่อไปนำจุดที่ 2 เป็นเส้นหลักนำจุดที่ 2 เทียบกับจุดที่ 3 และจุดที่ 4 ตามลำดับครับ เพื่อหาความสูงครับ ครับจากนั้นนำจุดที่ 3 เป็นเส้นหลักวัดเทียบกับจุดที่ 4 ครับ เพื่อหาความสูงของระดับน้ำที่ต่างกันครับ ต่อไปเราจะทำการจับเวลาปริมาณน้ำที่ไหลออก โดยจับทั้งหมด 11 ขีด ซึ่ง 1 ขีดมีค่าเท่ากับ 1 ลิตรครับ ต่อไปเราจะทำการจับเวลาปริมาณน้ำที่ไหลออก โดยจับทั้งหมด 11 ขีด ซึ่ง 1 ขีดมีค่าเท่ากับ 1 ลิตรครับ ครับ หลังจากที่น้ำเต็มแล้วนี่คือชุดข้อมูลการทดลองครั้งที่ 1 เราจะทำเช่นนี้ไปทั้งหมด 5 ครั้งเพื่อเก็บข้อมูลชุดการทดลองครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็มาวัดค่าความยาวระยะห่างระหว่าง ของแต่ละจุดนะครับ อย่างแรกผมจะวัดจุด1มาจุด2ก่อนนะครับ ระยะห่างระหว่างจุด1กับจุด2ห่างกัน54นะครับ หลังจากนั้นผมจะวัดระยะห่างระหว่างจุด2มาจุด3นะครับ ระยะห่างระหว่างจุด2มาจุด3ห่างกัน113ครับผม จากนั้น จะวัดระยะห่างระหว่างจุด3กับจุด4นะครับ ระยะห่างระหว่างจุด3มาจุด4ห่างกัน 42.5 ครับผม
กลุ่มที่ 1 ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ